สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้น แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ ประเด็นที่จะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับวิธีการที่จะทำให้อาหารของเราปลอดภัยในทุกขั้นตอนที่เรียกกันว่า Food Safety นั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกัน วันนี้จะพามาทำความรู้จักและหาวิธีในการป้องกันโรคภัยใกล้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเรานี่แหละ ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง จะพาคุณผู้ชมลุยพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ไปให้การช่วยเหลือชาวไทยภูเขาบนดอย ที่เวลานี้ถูกภัยหนาวคุกคามพักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอเชิญเหล่านักวิ่งจากทั่วทุกสารทิศมาท้าทายเส้นทางแห่งฮาฟมาราธอน จากถนนราชวิถี ข้ามสะพานสังฮี สู่ถนนบรมราชชนนี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และของรางวัลอื่นๆมากกว่าร้อยรางวัล ล่าเส้นทางแห่งนักวิ่งไปกับเรา สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส ไอ ยู รัน ดอท คอม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วันนี้ออมกับสลากออมสินพิเศษ สอง ปี สุขที่ได้ออมและยังสุขเพิ่มที่ได้ลุ้นเงินล้าน เพราะออมสินเพิ่มเงินรางวัลที่ หนึ่ง ให้สูงขึ้นเป็น สิบ ล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย สี่ ตัว แล้วยังเพิ่มดอกเบี้ยสูงกว่าเดิม รีบเลย ฝากสลากได้ที่ออมสินทุกสาขา หรือฝากผ่านแอปไมโมตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมนี้ สลากออมสินพิเศษ สอง ปี ไม่ต้องเสียภาษี รัฐบาลเป็นประกัน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ อีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยทำให้พวกเรามีสุขภาพดี นั่นก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ มีประโยชน์และปลอดภัยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเรื่องของ Food Safety อาหารปลอดภัย จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราไม่ควรมองข้ามค่ะ คำว่าอาหารปลอดภัยนี้จะต้องปลอดภัยในทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ เริ่มต้นจากขั้นตอนในการซื้อในการจัดเก็บในการเตรียมและการปรุงอาหาร เพื่อที่จะทำให้อาหารที่เราบริโภคเข้าไปนั้น ไม่มีการปนเปื้อนทั้งเชื้อโรคและสารพิษสารเคมีต่างๆ วิธีการจะทำให้อาหารของเราปลอดภัยอย่างแท้จริงควรทำอย่างไรไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ การปนเปื้อนเชื้อโรคในอาหารอย่างพวกเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส หรือเชื้อรา อาจพบได้ตั้งแต่ในขั้นตอนของการเก็บเกี่ยว การเตรียม หรือการปรุงอาหารค่ะ ซึ่งแม้ว่าอาหารจะอยู่ในสภาพปกติ ภายนอกไม่ได้ดูเน่าเสียหรืออันตราย แต่ก็อาจทำให้ป่วยได้ถ้าเกิดกินเข้าไป โดยโรคที่มาจากอาหารส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน และมักทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย มีไข้ และหนาวสั่นได้ซึ่งคนบางกลุ่มอย่างทารก เด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ และทารกในครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคเหล่านี้ได้มากกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นการใส่ใจเรื่องความปลอดภัยทางอาหาร จึงถือเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรจะมองข้าม เพราะช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆได้มาก แถมยังช่วยส่งเสริมให้ผู้บริโภคมีสุขภาพที่ดีได้ด้วยค่ะ ผู้บริโภคเองก็อาจต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเตรียมอาหารบางชนิดมากเป็นพิเศษ เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ นม ชีส ไส้กรอก หรือปลาดิบ เพราะเป็นอาหารที่อาจบูดเสียได้ง่าย หรือเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ถ้าหากว่าเก็บรักษาไม่ถูกวิธี นอกจากนี้ผักผลไม้และต้นอ่อนของพืช ก็อาจจะมีสารเคมีตกค้าง และเป็นสาเหตุของการเกิดโรคที่มาจากอาหารได้เพราะฉะนั้นทุกคนควรหันมาใส่ใจความปลอดภัยทางอาหาร ด้วยการปฏิบัติตามขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะ การเลือกซื้อวัตถุดิบ ถ้าหากว่าเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ควรต้องตรวจสอบวันหมดอายุก่อนซื้อเสมอ ซึ่งอาจระบุอยู่ที่ฉลากด้านข้าง ด้านหลัง หรือด้านบนของบรรจุภัณฑ์ ไม่ควรจะซื้อวัตถุดิบที่ใกล้หมดอายุ หรือหมดอายุก่อนวันที่ต้องการนำไปใช้ รวมถึงไม่ซื้ออาหารที่มีกลิ่นแรงผิดปกติ หรือมีกลิ่นแปลกๆ ถึงแม้ว่าอาหารนั้นจะยังไม่ถึงวันหมดอายุก็ตาม และควรจะเลือกอาหารแช่เย็นเป็นลำดับสุดท้ายก่อนจะนำไปคิดเงิน เพราะการนำอาหารเหล่านั้นใส่รถเข็นและไปเลือกซื้อสินค้าอื่นๆต่อ ก็อาจทำให้ความเย็นของอาหารลดลง และอาจจะเน่าเสียก่อนเวลาอันควรได้ค่ะ ส่วนการเลือกไข่ควรจะเลือกไข่ที่มีเปลือกสะอาดและไม่มีรอยแตกร้าว นอกจากนี้ควรจะเลือกผักผลไม้ที่สด ผิวไม่แตกหรือช้ำ เพราะอาจจะมีแบคทีเรียและสารเคมีต่างๆปนเปื้อนเข้าไปได้ ส่วนการจัดเก็บวัตถุดิบในขั้นแรกควรต้องตรวจสอบตู้เย็นค่ะ โดยช่องแช่เย็นนั้นควรจะมีอุณหภูมิ สี่จุดสี่ องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่า ส่วนช่องแช่แข็งควรจะมีอุณหภูมิติดลบ สิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่า โดยควรจัดเก็บวัตถุดิบต่างๆได้ตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ ควรใช้ฟิล์มถนอมอาหาร หรือใช้อลูมิเนียมฟอยล์ห่อบรรจุภัณฑ์ของเนื้อสัตว์ที่ยังไม่ผ่านการปรุงสุกให้เรียบร้อยอีกหนึ่งชั้น แล้วถึงจะนำไปแช่แข็ง เพื่อไม่ให้น้ำจากเนื้อสัตว์เหล่านั้นหยดลงไปบนอาหารชนิดอื่นๆ เพราะอาจทำให้อาหารเสียรสชาติ หรือเน่าเสียได้ง่ายกว่าปกติค่ะ ไม่เก็บเนื้อสดไว้นานๆ โดยควรจะนำเนื้อสัตว์ปีก เนื้อปลา หรือหมูสับที่แช่แข็งไว้ มาปรุงอาหารภายในสองวันหลังจากที่ซื้อมาแช่ในตู้เย็นส่วนเนื้อวัว เนื้อหมู หรือเนื้อแกะที่แช่แข็งไว้ ก็ควรนำไปปรุงอาหารภายใน สามถึงห้า วันหลังจากที่ซื้อมาแช่ในตู้เย็น ควรเก็บอาหารกระป๋องไว้ที่อุณหภูมิห้อง ไม่ควรจะนำไปแช่เย็น หรือวางไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบสอง องศาเซลเซียส และไม่ควรจะรับประทานอาหารกระป๋องที่มีลักษณะไม่สมบูรณ์ บุบ บวม มีรอยเปิดหรือขึ้นสนิมไม่ควรจะเก็บอาหารกระป๋องที่มีความเป็นกรดสูงอย่างผลไม้ หรือน้ำมะเขือเทศบรรจุกระป๋องไว้นานเกิน สิบสองถึงสิบแปด เดือน และไม่ควรจะเก็บอาหารกระป๋องที่มีความเป็นกรดต่ำ อย่างเนื้อสัตว์ หรือผักบรรจุกระป๋องไว้นานเกิน สองถึงห้า ปี เพราะอาจส่งผลทำให้รสชาติและคุณภาพของอาหารลดลงได้ไม่ควรเก็บอาหารแปรรูปประเภทไส้กรอก แฮม หรือโบโลน่าที่เปิดบรรจุภัณฑ์แล้วไว้ในตู้เย็นนานเกินกว่า สอง สัปดาห์ และควรจะรับประทานให้หมดภายในเวลา สามถึงห้า วัน ควรล้างผักและผลไม้ด้วยน้ำสะอาดทุกครั้ง เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรก แบคทีเรีย และยากำจัดแมลงที่อาจตกค้างอยู่ ควรจะเก็บไข่ไว้ในตู้เย็น ไม่ควรจะวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนานเกินกว่า สอง ชั่วโมง ไม่ควรจะล้างเนื้อไก่ดิบ รวมถึงเนื้อสัตว์ปีกอื่นๆ เพราะอาจเป็นการแพร่กระจายเชื้อโรคไปสู่บริเวณข้างเคียงได้ ทั้งนี้ควรจะปรุงเนื้อสัตว์ปีกจนสุก หรือให้เนื้อไก่มีอุณหภูมิภายในที่ เจ็ดสิบสี่ องศาเซลเซียส เพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรค สำหรับการเตรียมวัตถุดิบเพื่อความสะอาดและสุขอนามัยที่ดี ควรล้างมือทั้งก่อนและหลังเตรียมวัตถุดิบด้วยสบู่และน้ำอุ่นอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีค่ะ เมื่อหั่นหรือทำการจัดเตรียมเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ ทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อปลา รวมถึงผักและผลไม้เสร็จแล้ว ควรนำไปใส่ในภาชนะที่มีฝาปิด และแยกชนิดให้ชัดเจน ไม่ควรจะนำเนื้อสัตว์ต่างชนิดใส่ในภาชนะเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นก็ควรต้องทำความสะอาดเขียง และเครื่องครัวด้วยน้ำร้อนผสมกับน้ำยาล้างจาน หรือใช้คลอรีนซึ่งมีทั้งแบบผงและแบบน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรค ส่วนการละลายเนื้อสัตว์แช่แข็ง อาจละลายเนื้อสัตว์ที่แช่แข็งไว้ก่อนนำมาปรุงอาหารได้ด้วย สาม วิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ย้ายจากช่องแช่แข็งมาไว้ที่ช่องแช่เย็น ถึงแม้จะละลายได้ช้าแต่ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัย และต้องระวังไม่ให้น้ำที่ละลายออกมาจากเนื้อสัตว์หยดลงไปบนอาหารชนิดอื่นๆ เพราะอาจทำให้ปนเปื้อนและเสียรสชาติได้ สอง ละลายด้วยน้ำเย็น โดยให้นำเอาเนื้อสัตว์ใส่ในถุงพลาสติกก่อนหนึ่งชั้น แล้วหลังจากนั้นให้ไปแช่ในน้ำเย็น และเปลี่ยนน้ำทุกๆ สามสิบ นาทีจนกว่าเนื้อที่แข็งจะละลายดี สาม ละลายโดยใช้ไมโครเวฟ ซึ่งเป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็ว และเมื่อเนื้อสัตว์ละลายดีแล้วก็ควรต้องนำไปปรุงอาหารทันทีค่ะ สำหรับการปรุงอาหารสามารถแยกวิธีการปรุงอาหารได้ตามประเภท และลักษณะของเนื้อสัตว์ดังต่อไปนี้ เนื้อวัว เนื้อหมู และเนื้อแกะที่มีลักษณะเป็นชิ้น ควรจะปรุงด้วยความร้อนจนกว่าจะมีน้ำใสๆซึมออกมาจากชิ้นเนื้อ หรือจนกว่าอุณหภูมิภายในชิ้นเนื้อจะอยู่ที่ หกสิบสาม องศาเซลเซียส และเมื่อปรุงเสร็จก็ควรต้องวางทิ้งไว้ประมาณ สาม นาทีที่อุณหภูมิห้องก่อนจะนำไปเสิร์ฟ เนื้อวัว เนื้อหมู และเนื้อแกะที่บดหรือสับเป็นชิ้นเล็กๆ ควรต้องปรุงด้วยความร้อนจนกว่าเนื้อเหล่านั้นจะสุกทั่วกัน ไม่เป็นสีชมพูแบบเนื้อดิบ หรือจนกว่าจะมีอุณหภูมิภายในที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนเนื้อไก่ที่มีลักษณะเป็นชิ้น หรือสับเป็นชิ้นเล็กๆ ควรต้องปรุงด้วยความร้อนจนกว่าจะสุกทั่วกัน ไม่เป็นสีชมพูแบบเนื้อดิบ หรือจนกว่าจะมีอุณหภูมิภายในที่ เจ็ดสิบสี่ องศาเซลเซียส ในขณะที่เนื้อปลาควรต้องปรุงด้วยความร้อนจนกว่าจะสุกทั่วกัน ให้เนื้อปลาที่ดูใสกลายเป็นสีขุ่นและเกาะตัวกัน หรือจนกว่าจะมีอุณหภูมิภายในที่ หกสิบสาม องศาเซลเซียส อย่าลืมนะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นจากอาหารปลอดภัย และจะนำไปสู่เมืองไทยที่แข็งแรงค่ะ เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักรวมถึงหาวิธีการในการป้องกันโรคภัยใกล้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเราเองนี่แหละ สักครู่เดียวค่ะ
วันนี้ออมกับสลากออมสินพิเศษ สอง ปี สุขที่ได้ออมและยังสุขเพิ่มที่ได้ลุ้นเงินล้าน เพราะออมสินเพิ่มเงินรางวัลที่ หนึ่ง ให้สูงขึ้นเป็น สิบ ล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย สี่ ตัว แล้วยังเพิ่มดอกเบี้ยสูงกว่าเดิม รีบเลย ฝากสลากได้ที่ออมสินทุกสาขา หรือฝากผ่านแอปไมโมตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมนี้ สลากออมสินพิเศษ สอง ปี ไม่ต้องเสียภาษี รัฐบาลเป็นประกัน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง หรือไฮด้าสอง ที่จะได้เรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เพื่อที่จะให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จิตใจก็เข้มแข็งจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรคนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักและหาวิธีการในการป้องกันโรคที่เป็นโรคภัยใกล้ตัว เป็นโรคจากพฤติกรรม เป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังค่ะ แต่ว่ามีหลายโรคทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน รวมถึงโรคที่เกี่ยวเนื่องกับไต เครื่องกรองในร่างกายของเรา รายละเอียดเป็นอย่างไร ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ การอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่สอง ณ โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ ได้จัดให้มีการบรรยายวิชาการในหัวข้อ โรคภัยใกล้ตัว เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง ซึ่งรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสว่างจิตสุรอมรกุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิรพยาบาลกล่าวว่า ทั้งสามโรคมีความสัมพันธ์กัน เมื่อเป็นโรคดังกล่าวแล้วต้องพบแพทย์ กินยารักษาอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันอวัยวะที่สำคัญ เช่น ไต ตา เท้า ให้สามารถใช้งานได้เหมือนปกติ ทั้งนี้โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี เกิดจากการมีพฤติกรรมเสี่ยงจนก่อให้เกิดโรค เช่น ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ กินอาหารมัน เค็ม รสจัด ความเครียด และขาดการออกกำลังกาย ทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น อ้วน ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หัวใจ และหลอดเลือด ไตวายเรื้อรัง ทำให้มีอัตราการเสียชีวิตมากขึ้น ดังนั้นต้องควบคุมลดอัตราการเสียชีวิต ประชาชนต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม เช่น อาหารที่ให้พลังงานสูง ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดโรคอ้วน วิถีชีวิตคนเมืองถือเป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การกินอาหารจังฟู้ด ไม่ออกกำลังกาย ทำงาน และสังคมผู้สูงวัย ทำให้การใช้ชีวิตมีความเสี่ยง ดังนั้นจึงแนะนำว่าอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปควรต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีค่ะ โรคอ้วนประเทศไทยของเราผู้หญิงเป็นโรคอ้วนมากกว่าผู้ชาย โดยกลุ่มประเทศเอเชีย ประเทศไทยอยู่ในอันดับสองของการเป็นโรคอ้วน อันดับหนึ่งได้แก่มาเลเซีย ดังนั้นจึงต้องมีการคำนวณค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ที่จะต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ถ้าเกิน สามสิบ ถือเป็นโรคอ้วน มีอายุขัยลดลง สาม ปีมีการวัดเส้นรอบเอว ถ้าหากเพศชายมีขนาดเส้นรอบเอวเกิน เก้าสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบหก นิ้วขึ้นไป เพศหญิง แปดสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบสอง นิ้วขึ้นไปจะเป็นโรคอ้วน และเสี่ยงก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่น เข่าเสื่อม กลั้นปัสสาวะไม่ได้ มะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม และหยุดหายใจขณะนอนหลับ โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่มีน้ำตาลในเลือดสูง เกิดจากอินซูลินมีน้อยหรือไม่มี ขาดอินซูลิน หรือดื้ออินซูลิน การเกิดโรคเบาหวานในบริบทเขตเมือง เช่นผู้ที่มีความเสี่ยงเกิดเป็นโรคเบาหวาน คือผู้หญิงตั้งครรภ์ ทารกแรกเกิด เด็กอายุน้อย ขาดอินซูลินเนื่องจากตับอ่อนโดนทำลาย ทำให้ต้องฉีดอินซูลินตลอดชีวิต คนอ้วนที่เกิดจากกรรมพันธุ์และพันธุกรรม ผู้สูงอายุที่มีอายุขัยยาวนาน การตรวจพบโรคเบาหวาน การตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ เบาหวานไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่สามารถควบคุมได้ โดยใช้วิธีลดน้ำหนักตัวลงให้ได้ร้อยละสิบห้า โรคความดันโลหิตสูงที่ดูจากตัวเลข โดยใช้วิธีวัดความดัน เกณฑ์วัดความดันค่าปกติควรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ถ้าหากเกินกว่านี้ควรต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง เช่น ลดน้ำหนัก เน้นกินผักผลไม้ กินเกลือโซเดียมให้น้อยลง ไม่ควรจะเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ออกกำลังกาย เช่นเดินเร็ว เต้นแอโรบิก สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ งด หรือลดการดื่มแอลกอฮอล์ โรคไขมันในเลือดสูงประเมินปัจจัยต่างๆจากแอปพลิเคชันไทย ซี วี Risk Score ภายในระยะเวลา สิบ ปี ถ้าหากพบว่ามีความเสี่ยงต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เลือกบริโภคอาหารชนิดดี ควบคุมอาหาร ลดอาหารที่มีไขมัน ลดน้ำหนัก และออกกำลังกาย เช่น การเดิน การเต้นแอโรบิก และการกินยาตามที่แพทย์สั่ง ไม่ซื้อยากินเอง สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าเกิดอยากได้ เราก็ต้องสร้างเองค่ะ ส่วนทางพลอากาศโทนายแพทย์อนุตระจิตตินันท์จากศูนย์โรคไตโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมการแพทย์ทหารอากาศ ได้บรรยายในหัวข้อโรคที่เกี่ยวกับไตเครื่องกรองของร่างกายว่าไตทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียทางปัสสาวะ รักษาสมดุลของน้ำ รักษาสมดุลของเกลือแร่ สร้างฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง โรคไตแบ่งออกได้เป็น หก ประเภทด้วยกัน ได้แก่ไตอักเสบ ถุงน้ำในไต กรวยไตอักเสบ ไตวายเฉียบพลัน นิ่วในไต และไตเรื้อรังค่ะ จำนวนผู้ป่วยล้างไตสะสมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมากกว่า สองแสน ราย ทั้งฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ล้างไตทางช่องท้อง ผู้ป่วยสามารถใช้สิทธิการรักษาได้ คิดเป็นค่ารักษาพยาบาลที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนต่อคน จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกพบว่าประเทศไทยเป็นโรคไตอยู่ที่อันดับ ห้า ถึงอันดับ หก โดยอันดับหนึ่งคือไต้หวัน รองลงมาคือญี่ปุ่น สิงคโปร์ อเมริกา เกาหลี ซึ่งวิธีการดูแลไตก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมระดับความดันโลหิต เลือกกินอาหารและควบคุมน้ำหนัก ดื่มน้ำให้เพียงพอ ไม่สูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ไม่เหมาะสม และคัดกรองโรคไตในผู้ที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำสลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาวพลัสหน่วยละ ห้าพัน บาท อายุสลาก สอง ปี ลุ้นรับรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่ง ล้านบาท นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าธอสเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนที่ต้องการออมเงินกับสลากออมทรัพย์ของธอสที่ให้ผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลสูงด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่สลากออมทรัพย์ชุดเกล็ดดาวพลัสหน่วยละ ห้าพัน บาทจำนวน สิบ ล้านหน่วยแบ่งเป็น สิบ หมวด หมวดละ หนึ่ง ล้านหน่วย อายุสลาก สอง ปี ผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ ศูนย์จุดหกห้า ต่อปี เมื่อฝากครบกำหนดจะได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยรวมหน่วยละ ห้าพันหกสิบห้า บาท และมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือนรวม ยี่สิบสี่ ครั้ง รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่ารางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน หนึ่ง รางวัล หมวดรางวัลที่ สอง รางวัลละ หนึ่งแสน บาทจำนวน สี่ รางวัล หมวดรางวัลที่ สาม รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน ยี่สิบ รางวัล หมวดรางวัลที่ สี่ รางวัลละ หนึ่งพัน บาทจำนวน ยี่สิบ รางวัล หมวดรางวัลเลขท้าย สาม ตัวรางวัลละ สองร้อย บาทหมุน หนึ่ง ครั้ง รางวัลเลขสลับเลขท้าย สาม ตัวรางวัลละ หนึ่งร้อย บาท รางวัลเลขท้าย สอง ตัวรางวัลละ หนึ่งร้อย บาทหมุน หนึ่ง ครั้ง รางวัลเลขสลับเลขท้าย สอง ตัวรางวัลละ ห้าสิบ บาท สลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาว พลัส เป็นสลากชุดใหม่ที่ธนาคารจัดทำขึ้น เพื่อทดแทนสลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาว ที่ครบกำหนดเมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากจะเป็นการออมที่ให้ผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสถูกรางวัลสูง ผู้ซื้อยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ยและเงินรางวัลอีกด้วย เริ่มออกรางวัลครั้งแรกวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen หรือที่สาขาของธนาคาร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Mobile Application จี เอช บี All Gen และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ